ง่ายมากแค่รู้วิธีนี้ก็สามารถเพาะเห็ดโคนไว้กินเองได้ ก่อนที่เราจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ครับที่เห็นนี่คือเห็ดโคนนะครับ หรือเห็ดโคนปลวกนะครับ วันนี้เราจะมาทำหัวเชื้อกัน วิธีการทำหัวเชื้อเห็ดโคนปลวกนะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดที่แก่นะครับ เราเพิ่งได้มานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำที่ล้างเห็ดนะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกด้วย เพราะว่าในจาวปลวกน่ะมีเชื้อราไมคอไรซ่าอยู่ พอเราได้เห็ดแก่มาแล้ว เราก็ยุ่ยนะครับ ทำยังไงก็ได้ครับ ให้ยุ่ยจะบี้จะปั่นอะไรก็ได้ครับ หรือว่าจะสับก็ได้ ยุ่ยจนพอใจอะครับ แล้วก็เตรียมไปเทที่เราจะเพาะให้เขาขึ้นนะครับ ใช้ได้ทั้งดอกนะครับ ทั้งตีนเห็ดทั้งดอกเห็ดใช้ได้หมดเลย ตัวนี้จะเป็นเชื้อราไมคอไรซ่านะครับ ประมาณนี้ครับ พอเชื้อเขาอยู่ในธรรมชาติแล้วเขาก็จะออกเรื่อยๆนะครับ สามารถทำได้กับเห็ดทุกชนิดนะครับ วิธีนี้ ง่ายๆเลย ใครที่มีเห็ดแก่ก็ใช้วิธีนี้ได้เลย พื้นที่ที่จะเอาไปราดต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่มีสารเคมีนะครับ ที่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า เห็ดถึงจะขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะเพาะเห็ดปลวกให้เพาะไกลๆบ้านนะครับ เพราะว่าเราต้องสร้างจอมปลวกเทียมขึ้นมาด้วย แต่ถ้าเห็ดอื่นเพาะในบ้านได้เลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาไปเทกันนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะเทเชื้อเห็ดโคนปลวกนะครับ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็เทไปเลยนะครับ เทให้เขาซึมไปนะครับ ค่อยๆเทไป เราอยากให้เห็ดออกจุดไหนก็เทไปนะครับ ตัวเห็ดโคนปลวกหรือเห็ดปลวกเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับสักพัก ซึ่งอาจจะนานหรืออาจจะเร็วขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับ ระหว่างพื้นที่เราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้ามีพวก ฟางแห้งหรือหญ้าแห้งเราก็เอามาคลุมได้นะครับ คลุมไว้เพื่อให้เชื้อเห็ดเขาเดินได้ เดินเชื้อได้ ส่วนนี้ผมจะใช้หญ้าแห้งนะครับ ที่เราตัดในสวนนี่แหละครับ มาคลุมรักษาความชื้นหน้าดินไว้นะครับ เพื่อให้เชื้อเห็ด ขยายเชื้อได้ไวเดินได้ไวนะครับ ตัวนี้พอตัดเสร็จแล้วเราก็ตัดหญ้าเสร็จเราก็เก็บไว้ในกระสอบนะครับ เพื่อจะนำมาใช้งานนะครับ ถ้าปล่อยตามธรรมชาติเขาก็จะย่อยสลายไปเอง คลุมประมาณนี้ครับ เรียบร้อย จากนั้นก็แค่รอครับ